อุ้ยไผเขาทำความสะอาดจังซี่เห็นว่าน่ะเปียกหมดแล้วน่ะ ฟ้าเอากางเกงกับรองเท้าอ้ายไปซักร่วมกันบ่ ฮะ พ่อกับแม่หนูซื้อทั่ว แต่ใส่เงินอ้ายนี่นะ อ้ายว่า เราเลิกกันซะ
ไอ้ชาติ
เอ้า ฟ้า ฟ้าเฮ็ดบ้าอิหยังเนี่ย เอากีตาร์มาจุ่มน้ำเฮ็ดหยัง
ก็ฟ้าเห็นมันสกปรกแหมฝุ่นเกาะหลายก็เลยอยากมาทำความสะอาดให้อ้ายซื่อ
โอ้ยไผเขาทำความสะอาดจังซี่เห็นว่าน่ะเปียกหมดแล้วน่ะ อุ้ยเดี๋ยวผิวก็พองหมด กีตาร์ตัวโปรดอ้ายเด้นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูหนูหนูเช็ดให้ก็ได้อ้าย
ฮะ เฮ้ย
อ้าย
โอ้ เอามา ฟ้าเฮ็ดอิหยังนี่นี่กีตาร์ตัวโปรดอ้ายเด้นี่
ก็หนูมัน
ฟ้าสิเอาผ้าขี้ริ้วมาเช็ดกีตาร์อ้ายได้จั่งใด นี่หนูเป็นประสาทบ่เนี่ย กีตาร์ตัวโปรดอ้ายเลยเด้นี่ อุ้ย
ไอ้ชาติ
ฟ้า อ้ายให้ฟ้าเอากางเกงไปซัก ฟ้าเอากางเกงกับรองเท้าอ้ายไปซักร่วมกันบ่
เอา
ฮะ
ก็อ้ายเป็นคนบอกให้หนูซักเองบ่แม่นบ่ หนูย้านมันบ่สะอาดก็เลยเอา มาซักนำกันเลย
โอ้โห
เอาบ่ได้บ่
โอ้ยเบิ่งตินี่นี่มันรองเท้าคู่ใหม่อ้ายเลยเดะนี่ พังหมดแล้ว
ก็อ้ายเป็นคนบอกให้หนูซักเองแหม หนูก็เลยเอามาซักรวมกันย้านมันบ่สะอาดอ้ายบ่ได้เครียดให้หนูแม่นบ่
ได้ ต่อไปนี้บ่ต้องซัก เดี๋ยวอ้ายซักเอง เฮ้ย ฟ้า นี่ฟ้าเอาบัตรอ้ายไปใส่อิหยังเนี่ย มันคือหมดหลายกันแท้ ฮะ
อ๋อ หนูเอาบัตรอ้ายอะไปจ่ายค่ากรุ๊ปทัวร์ให้พ่อกับแม่หนู
ฮะ พ่อกับแม่หนูซื้อทั่ว แต่ใส่เงินอ้ายนี่นะ
เอ้า อ้ายหมายความว่าจั่งใดนี่อ้ายชาติ พ่อกับแม่หนูก็คือพ่อกับแม่อ้ายบ่แม่นบ่
อ๋อ
นี่ถ้าพ่อกับแม่หนูรู้นะว่าอ้ายน่ะเป็นคนที่จ่ายให้เพิ่น เพิ่นน่ะคือสิมีความสุขคักๆเลย หนูกตัญญูกับพ่อกับแม่มันเฮ็ดให้อ้ายรู้สึกผิดขนาดนั้นเลยบ่
บ่แม่น
เอ้า ฟ้า ฟ้าบ่ได้พ้อกันโดนเป็นจั่งใดแหน่นี่ เอ้า แล้วผู้ใดนี่
อ๋อ เพื่อนฉันเอง ผมก็พ้อกันเมื่อกี้เอง
อ๋อ อ๋อ เดี๋ยวฉันทัก LINE หาเด้อ จั่งค่อยคุยกัน
โอเคโอเค
กลับก่อนอือ บ๊ายบาย
นี่ฟ้า เป็นหยังฟ้าคือบ่บอกหมู่ว่าเราเป็นแฟนกัน
แหมไอ้ชาติ ก็แค่เพื่อนร่วมงานหนูเองอ้ายสิคิดอิหยังหลาย ไปฟ้าวไปซื้อฟ้าวกลับนั่น
นี่ครับผม ครับ บักนั้นมันเป็นไผ เป็นหยังคือได้มาส่งกัน
อ๋อ เพื่อนร่วมงานหนูเอง มันทางผ่านน่ะ ก็เลยให้เขามาส่ง
ส่งกันยังบ่พอ ถือกระเป๋าให้กันพร้อม นี่มันหมายความว่าจั่งใด
ก็เขามีน้ำใจนะไอ้ชาติ อ้ายสิให้หนูปฏิเสธเขาจั่งซี้บ่ อ้ายอย่าคิดไปเองได้บ่
อ้ายคิดไปเองบ่ ผู้ชายมาส่งฮอดบ้าน ลองอธิบายมาดู
อธิบายอิหยังอีกล่ะ ฮะ มื้อนี้หนูเมื่อยพอแรงแล้วไอ้ชาติ อ้ายช่วยเข้าใจหนูแหน่ได้บ่
<laughs> นี่หนู หนูแอบคุยกับมันแล้วติ ฮะ นี่มันหมายความว่าจั่งใด
อ้ายเป็นบ้าอิหยัง ฮะ ก็บอกไปแล้วว่าแค่เพื่อนร่วมงาน อ้ายก็ช่วยใจเย็นๆแหน่ แล้วก็เซาโวยวายได้แล้ว
เพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมงานมาส่งกันฮอดบ้านถือกระโปงกระเป๋าให้
พอแล้วไอ้ชาติ เฮ้ย
ฟ้า อ้ายถามอิหยังแหน่
ว่ามาติล่ะ
อ้ายว่า ความสัมพันธ์ของเราช่วงเนี้ย มัน เริ่มสิแปลกแปลกนะ ฟ้า เปลี่ยนไปหลายกว่าแต่ก่อนครับ
เปลี่ยนไปจั่งใด
อ้ายซื้อเสื้อให้หนูอะ หนูก็บ่ใส่มันเลย
อ้ายชาติ ก็หนูย้านมันเก่า หนูก็เลยบ่ใส่
ย้านมันเก่า แต่หนูก็ต้องใส่จักหน่อยบ่ นี่หนูบ่ใส่จักตัวเลยที่อ้ายซื้อให้ นี่มันหมายความว่าจั่งใด
แล้วที่อ้ายเดะ มีรอยลิปติดเสื้อกลับมาบ้านน่ะ อ้ายสิว่าจั่งใดฮะ
อันนั้นอ้ายบ่รู้ อ้ายก็บอกไปแล้วว่าอ้ายไปงานเลี้ยงกลับมา
บ่รู้
บ่รู้ว่ามันไปติดได้จั่งใด สงสัยเพื่อนร่วมงานเมาเหล้ามาถืกมั้ง
เพื่อนร่วมงาน ก็สิบ่ระวังปานนั้นพู้นบ่
นี่ อ้ายก็บอกแล้วว่าบ่รู้บ่รู้ นี่บ่เข้าใจแม่นบ่
คือหนู
อ้อ พอ แล้วอีกอย่าง อ้ายส่งข้อความไปหาโทรไปหา หนูก็บ่อ่านบ่ตอบ ช่วงนี้มันเป็นหยัง
ก็หนูยุ่งกับงานอยู่แหม บ่ได้จับบ่ได้บายโทรศัพท์แล้วมันสิรับสายอ้ายได้จั่งใด มันสิตอบอ้ายได้จั่งใด อย่าหาเรื่องได้บ่
อ้ายว่า เราเลิกกันซะ
อ้ายชาติ นี่อ้ายเว้าอิหยังของอ้ายนี่ หนูผิดอิหยัง แล้วหนูเฮ็ดอิหยังผิดไปหยังอ้ายคือต้องเลิกกับหนูอะ
ฟ้าบ่ได้ผิดดอก แต่อ้ายแค่เมื่อย เราจบกันส่ำนี้ล่ะ
ไอ้ชาติ ไอ้ชาติ ไอ้สิ ไอ้ชาติ ไอ้ชาติ Yes ฮัลโหล แพม ไอ้ชาติน่ะเลาบอกเลิกกูแล้วเด้อ คืนเนี่ย เราไปปาร์ตี้กันปะ เราต้องฉลองกันแบบสุดๆไปเลยเด้อ อ๋อ แล้วก็อย่าลืมชวนทิวกับไอ้โชคไปนำเด้อ เจอกันค่ะ